เวรกรรมอิหยังของฟ้าน้อ มีผัวก็หวังสิพึ่งพา แต่กลับเป็นฟ้าที่ได้หาเลี้ยงมัน
ถ้าสิโทษก็ต้องโทษตัวเองที่ไปเอาคนอย่างมันมาเฮ็ดผัว เว้ามันตรงๆนี่แหละเพื่อสิฉลาดขึ้นมาแหน่
กันสนใจไปทำงานด้วยกันบ่
บ่ไป คันเธอสิไปก็ไปกับแม่เธอ ฉันสิอยู่นี่
ถ้ามีคนดีๆมามักเฮานี่ เป็นหยังฟ้าคือบ่ลองเปิดใจให้เพิ่นเบิ่ง
พุ่นเมียกูกลับมาแล้ว แหมบอกกันดิ มึงสิตีปลอมกูอ่ะกูบ่กลัวมึงดอกมึงลงมาลงมาลงมาซอยกูแม่
กัน ยังสิเล่นมือถืออีกจักโมงแล้วเนี่ยได้เบิ่งบ่
เก้าโมง
เอ้า นัดคุณนายว่าสิไปตัดหญ้าบ่แม่นบ่คือยังบ่แต่งโตวอีก
บ่ไปดอกปวดหลังเว้ย
กัน กันบ่นว่าบ่มีงานบ่แม่นบ่ฟ้าก็หางานมาให้แล้วมาเบี้ยวจั่งซี้ฟ้าก็เสียหมาตั่ว
โอ้ยกับคนมันปวดหลังสิเฮ็ดจังไดล่ะ เพราะฉันบ่สบาย เดี๋ยวหายไข้แล้วสิไปทำให้
บ่สบายหรือว่าขี้เกียจกันแน่ แล้วแบบเนี้ยยังสิอยากรวยมันสิรวยบ่ฮะ
ไปไป
ฟ้า สายแล้วไปเฮ็ดงานเถอะปะ
แม่ เบิ่งติล่ะ มีผัวอยู่ผู้เดียวบ่เฮ็ดหยังจักอย่างบ่เฮ็ดงานบ่เฮ็ดหยังนั่งเล่นนอนเล่นท่าให้เมียหาเลี้ยงอยู่ผู้เดียวอะ
เว้าไปมันก็บ่มีประโยชน์ สิเว้าไปให้มันเมื่อยเฮ็ดหยัง
เห็นบ่ แม่ยังหูเลยฟ้าน่ะมันโง่ขี่บนน่ะรำคาญไปเฮ็ดงานก็ไปปะ
ไปไปไปสายแล้วมา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยป้อมกูแตกเลย โอ้ย
เวรกรรมอิหยังของฟ้าน้อ มีผัวก็หวังสิพึ่งพา แต่กลับเป็นฟ้าที่ได้หาเลี้ยงมัน
กันน่ะมันก็เป็นของมันแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ถ้าสิโทษก็ต้องโทษตัวเองที่ไปเอาคนอย่างมันมาเฮ็ดผัว
แม่ บ่ปลอบใจกันเลย
ถ้ามัวแต่เว้าอ้อมๆ โตก็สิบ่ฉลาดจักที เว้ามันตรงๆนี่แหละเพื่อสิฉลาดขึ้นมาแหน่ ลองคิดเบิ่งดูว่าตั้งแต่โตอยู่กับมันเนี่ย โตต้องแบกรับภาระอิหยังแหน่
สิ้นเดือนเนี่ย ฟ้าก็ต้องจ่ายค่าผ่อนมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ต้องจ่ายค่าเหล้าที่กันไปเซ็นไว้อีกอะ
จักบาทล่ะ
ก็เกือบเกือบหมื่นอยู่แม่ แล้วแบบเนี้ยมื้อใดฟ้าสิรวยอะ
ก็มื้อที่โตเลิกกับผัวเฮงซวยอย่างมันไง
อ่ะ อยู่นี่กันนี่เอง ฉันก็เดินตามหาซะทั่วเลย
มีอะไรเหรอคะเถ้าแก่
พอดีฉันได้ทำเลใหม่ในเมืองมา ก็เลยคิดว่าอยากจะปิดร้านนี้แล้วก็ไปเปิดที่โน่น ฉันก็เลยอยากจะชวนพวกเธอเนี่ยไปทำงานด้วยกัน แต่ว่ามันอาจจะไกลจากที่นี่ซะหน่อยนะ ไม่รู้จะไปกันหรือเปล่า
ไปค่ะไป ลูกค้าน่าจะเยอะกว่าที่นี่ใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอน ถ้าลูกค้าเยอะเงินเข้าเยอะเนี่ยนะ ฉันก็จะมีเงินพิเศษให้พวกเธอด้วยนะ
แล้วเถ้าแก่รับคนเพิ่มไหมคะ
อ๋อรับสิ นี่ถ้ามีใครสนใจนะแนะนำมาได้เลย แต่ขออย่างเดียวว่า ให้ขยันทำงานไม่อู้งานก็พอ
ค่ะเถ้าแก่
ไปก่อนนะ
โตถามเถ้าแก่แบบนี้นี่ สิเอากันมันไปเฮ็ดงานนำติ
ใช่ค่ะแม่
แล้วถ้าเกิดกันมันบ่ไปล่ะ
กัน กัน
โอ้ยโอ้ยป้อมกูแตกป้อมกูแตก นี่หยังนี่เสียงดังนี่หยัง
คือ ร้านอาหารที่ฟ้าทำงานอยู่อ่ะ เขาสิย้ายไปอยู่ตัวเมือง แล้วเขาสิรับคนเพิ่ม กันสนใจไปทำงานด้วยกันบ่
ทำงานในเมือง แปลว่า ก็ต้องย้ายบ้านไปแม่นบ่
ใช่ ไปบ่
บ่ไป เพื่อนคอยอยู่หมองนี้ ถ้าคันย้ายไป ฉันก็บ่มีหมู่กินเหล้าพอดี
ก็ดีแล้วไง สิได้ห่างเพื่อนกินเหล้านำ สิได้มีเงินเก็บ
บ่ไปคันเธอสิไปก็ไปกับแม่เธอฉันสิอยู่นี่ เฮ็ดงานได้เงินแล้วก็ส่งมาให้แน่
กัน ถ้ากันอยากได้เงินน่ะ กันก็ต้องทำงาน นี่อีหยังเนี่ยบ่ทำงานแล้วมาไถเงินฟ้าอีก ฟ้าบ่ให้หรอก
เอ้าก็เฮาเป็นผัวเมียกัน
อ้าว แล้วหน้าที่เมียอย่างฟ้าเนี่ยต้องเลี้ยงกันอยู่บ่ สรุปว่า กันเป็นผัวหรือเป็นลูกกันแน่นี่
อีฟ้า
บ่รู้ล่ะ บ่ไปก็บ่ไป ฟ้ากับแม่สิไปเอง ตกลงสิเอาจั่งใดสิไปบ่หรืออยู่หม้องนี้
บ่ไปเว้ย
ฟ้า เมื่อกี้แม่เห็นเฒ่าแก่เพิ่นแอบมองโตอยู่เดะ
อ้าวบ่
อิหยัง นี่โตบ่ตกใจเลยติ แม่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นแอบมักโตเดะลูก
เมื่อวันก่อนน่ะเฒ่าแก่เพิ่นก็มาขอคบฟ้าอยู่
ฮะ อีหลีติ
แม่สิตกใจอิหยัง
แล้วโตว่าจั่งใด
ฟ้าก็บอกว่าฟ้ามีผัวแล้ว โทรมาพอดีเลย ว่าจั่งใด ฮะ ขอเงินอีกแล้วติ เออเออเออสิโอนให้ดอกส่ำนี้เด้อ
ตั้งแต่เรามาเฮ็ดงานอยู่นี่ โตโอนเงินให้กันไปเท่าใดแล้ว
สามพันแล้ว
ฟ้า ถ้ามีคนดีดีมามักเราเนี่ย เป็นหยังฟ้าคือบ่ลองเปิดใจให้เพิ่นเบิ่ง
แม่ แม่สิให้ฟ้าเลิกกับกัน แล้วมาคบเถ้าแก่นั่นบ่ คนได้นินทาว่าฟ้าจับผัวรวยหั้นแหละ
โตสิไปสนใจคำคนอื่นเขาเฮ็ดหยัง บ่มีไผรู้ดอกว่าโตต้องแบกรับอิหยังแหน่ แม่รู้ว่าโตน่ะรักผัว แต่ผัวโตเคยรักโตบ่ มันเห็นโตเป็นแค่ธนาคาร เอาไว้ท่าไถเงินซื่อซื่อ แบบนี้มันบ่เอิ้นว่ารักเดะฟ้า เอาจั่งซี้บ่ โตลองไปคุยกับกันเรื่องเฮ็ดงานเบิ่งอีกทีหนึ่ง ถ้ากันมันยังบ่ยอมมาเฮ็ดงาน เอาแต่ไถเงินแบบนี้ โตก็ต้องตัดใจจากมันซะ แล้วก็ลองเปิดใจให้เฒ่าแก่เพิ่นเบิ่ง
มึงรอก่อนเด้อ คันมื้อใดเมียกูกลับมา กูสิเลี้ยงเหล้ามึงคืน ตอนนี้กูบ่มีตังค์
ก็ได้
อืม พุ่นเมียกูกลับมาแล้วพุ่นโอ้ย ฟ้า ฟ้าฟ้าฟ้า <laughs> ขอเงินนะ เร็ว
ฟ้าบ่ได้กลับบ้านมาสามเดือน กันบ่สนใจฟ้าเลยบ่ สนใจแต่เงินกินเหล้าเนี่ยนะ ยังคบเพื่อนชั่วๆจั่งซี้อีก สิไปไสก็ไปไป ไป เอ้าบ่ไปอีกไปแม่
โอ้ยเดี๋ยวค่อยคุยกันได้เอาเงินมาเร็วๆ เอามาหมูรออยู่บน
เดี๋ยว ถ้ากันเลือกไปกินเหล้าแล้วบ่ยอมไปทำงานกับฟ้าฟ้าสิเลิกกับกัน
<laughs> เลิกกับกูติ สีไหนยังมึงเนี่ยนะมึงหักกูจะตายมึงโอกาสเลิกดอกบุเสียดายกูติ
รักได้ก็เลิกรักได้
บุเตือดอก
แม่ เฮาไปเก็บของกัน เฮาสิย้ายไปอยู่ในเมืองถาวร ส่วนบ้านหลังเนี่ย ก็ปล่อยให้กันมันหาเงินมาเช่าเอง ถ้ามันหาบ่ได้อะก็ปล่อยให้มันไปนอนข้างถนนพู้น ฟ้าสิบ่รับผิดชอบอิหยังแล้ว
จั่งซี้นะแม่ลูกแม่
ฟ้า ทำไมแม่เด็กในร้านทำอ่ะนี่ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของร้านแล้วนะ
ให้ฟ้านั่งดูเฉยๆฟ้าทำไม่ได้หรอกค่ะให้ฟ้าทำเถอะนะคะ
ผมเลือกคนไม่ผิดจริงๆเลย ผู้หญิงหลายคนเนี่ยนะพอแต่งงานแล้วก็ให้ผัวเลี้ยงแต่คุณเนี่ยกลับช่วยงานผัวแบบไม่กลัวเหนื่อยเลยอ่ะ
อ๋อ ทิ้งผัวจนจนอย่างกูแล้วมาเอาผัวรวย มึงเคยหูบ่ว่ากูลำบากแค่ไหน
โตลำบากพอโตบ่เฮ็ดงานไงซอยบ่ได้
อยากมีเงินก็ต้องรู้จักเฮ็ดงานหาเงินใช้เองบ่แม่นท่าให้เมียเลี้ยง ความจริงนะฟ้ามันควรสิเลิกกับมึงมาแต่โดนแล้ว
ได้ยินแล้วก็ออกไปซะ
บ่ไป กูบ่ไปเว้ยคันอยากให้กูไปเก่าเงินมาเอามา
จะออกไปดีๆหรือจะให้เด็กในร้านลากออกไป แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเด็กๆในร้านฉันทุกคนเนี่ยมือหนักตีนหนักทั้งนั้น แกอาจจะอยู่ไม่ครบสามสองก็ได้
เด็กน้อยติ กูบ่กลัวไปไปเอามันมา
เด็กๆมาเคลียร์หน่อยสิ
เออ เอาเอาไอ้ไอ้เท่านี่ใส่มึงมาเด็กน้อยมึงมึงปล่อยกูนะไอ้หัวล้านมึงมึงเห็นจะกูตีเนี่ยโอ๊ยปล่อยกูไปมากันนี่ดิโอ๊ยโอ๊ย
เมื่อก่อนฉันรักคนแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
ก็ตอนนั้นโตยังบ่ตาสว่างไง
ขอบคุณคุณกรณ์มากเลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะฟ้า หน้าที่ปกป้องเมียเป็นหน้าที่ของสามีอย่างฉันอยู่แล้ว ต่อไปฉันจะปกป้องเธอและแม่ของเธอเอง
โอ๊ยไปกูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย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  ไปแล้ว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 
การเลือกคู่ชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องเลือกคนที่หน้าตาดีที่สุด แต่จงเลือกคนที่ทำให้เรามีความสุขที่สุด ก็ดีแล้วไงสิได้ห่างเพื่อนกลุ่มเรา <laughs> ก็ดีแล้วไงสิได้ ไม่ใช่ห่าง มันต้องเป็นอะไร แม่เบิ่งติล่ะ มีผัวมีผัวอยู่ผู้เดียวบ่เฮ็ดหยังสักอย่าง นั่งเล่นนอนเล่นท่าให้เมียเลี้ยงอยู่
มีผัวมีผัวตั้งแต่มีผัวมีผัวแล้ว
เอาไหม
ฟ้า สายเราไปเฮ็ดงานเถอะไป
แม่เบิ่งติล่ะ มีผัวอยู่คน เอาไหม